สวัสดีครับ คือ present ได้เลย
เออ present ได้เลยเสร็จแล้ว stream แล้วนะ
อ๋อ แล้วคนอื่น
ฮะ คนอื่นเขาจะเข้ามาดูเองครับ
อ๋อ โอเค
<laughs>
ตอนแรกผมคิดว่าเหมือนที่เราเข้าไปฟังคนอื่นวันนั้น
อ๋อไม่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 
อ๋อ present อยู่ที่ร้านแก้อัดไว้
อยู่เลย
โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเคส SOAP Presentation นะครับ ก็เป็นการฝึกปฏิบัติงานด้านเภสัชกรรมชุมชนร้านยานะครับ อ่า ร้านวัชรภัทรเภสัชนะครับ เป็นการฝึกงานผลัดที่ แปด นะครับ ผมนสพสาภวิทย์เกตเพชรนะครับ วิทยาลัยเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ กดไม่เลือนดิ โอเคครับ outline ที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ มี patient profile แล้วก็ SOAP analysis นะครับ patient profile นะครับ นี้มีไทม์ไลน์ด้วยนะครับอ่า patient profile ผู้ป่วยชายอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ มาด้วยอาการปวดหูมาก มีไข้เป็นมา สอง วันนะครับ เมื่อดึงที่ใบหูไม่มีอาการเจ็บปวดนะครับ จากการซักประวัติเพิ่มเติมนะครับ พบว่าอ่ามีอาการเป็นหวัดก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันนะครับ ส่วนข้อมูลที่เหลือเดี๋ยวจะขอไปนำไปพูดที่อ่า subjective data แล้วก็ objective data นะครับ ไทม์ไลน์นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน หนึ่ง หกสี่ นะครับ ผู้ป่วยเนี่ยมาขอซื้อ Tiffy Day นะครับ สองแผงในใน Tiffy Day เนี่ยประกอบไปด้วยตัวยาสำคัญ สาม ตัวนะครับ คือพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ chlorpheniramine maleate สอง มิลลิกรัมนะครับ phenylephrine hydrochloride นะครับ สิบ มิลลิกรัมนะครับ พอมาวันที่ หนึ่ง เดือน สอง หกสี่ นะครับ อันนี้เป็น day ศูนย์ เป็นวันที่จะทำการ SOAP นะครับผู้ป่วยปวดหูมากมีไข้แล้วก็เป็นมาได้ สอง วันนะครับ Problem list นะครับ ผู้ป่วยเป็น acute otitis media with ดี อาร์ พี need for additional drug therapy amoxicillin นะครับ อ่า SOAP analysis นะครับ SOAP data subjective data นะครับ Chief complaint ปวดหูมาก มีไข้เป็นมา สอง วันนะครับ Past medical history นะครับ ปฏิเสธการเจ็บป่วยในอดีต ปฏิเสธการเจ็บป่วยในครอบครัว ปฏิเสธการดื่มเหล้าและสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็ not known drug allergy นะครับ Objective data นะครับ ปวดหูด้านขวานะครับ มีไข้ไม่มีหนองไหล ดึงใบหูไม่รู้สึกเจ็บนะครับ มีอาการหลังจากเป็นหวัดนะครับ Assessment นะครับ Etiology นะครับ Acute otitis media นะครับ หรือหูชั้นกลางอักเสบเฉียบพลันเนี่ยเป็นโรคที่มีการอักเสบของหูชั้นกลางนะครับ ระหว่างหูชั้นนอกและหูชั้นในนะครับ อ่า ส่วนใหญ่นะจริงๆโรคนี้จะพบในเด็กนะครับ ทั้งเด็กน้อยแล้วก็เด็กที่ยังไม่มีการเจริญเติบโตนะครับ แต่แล้วก็อุบัติการในการเกิดโรคเนี่ยก็อย่างเช่น เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบเฉียบพลันนะครับ หรือโรคหวัดนะครับ ไซนัสอักเสบ แล้วก็ต่อมอะดีนอยด์อักเสบนะครับ โดย สาเหตุของโรคพวกนี้ มันจะ มาผ่านทางท่อท่อหนึ่งที่เราเรียกว่าท่อ Eustachian tube นะครับ เป็นท่อที่เชื่อมระหว่างหูคอจมูกปากเลยครับ พออันเนี้ยจากผู้ป่วยของเราเนี่ยที่เขาเป็นหวัดมากๆปุ๊บบางทีอาจจะเกิดการจากที่เขาสั่งน้ำมูกแรงๆ แล้วมันไหลย้อนขึ้นไปตรงที่อ่า middle ear นะครับ ก็อาจทำให้เกิดการ อักเสบหรือติดเชื้อของเขาได้นะครับ ซึ่ง risk factor นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ข้อนะครับ ก็คือมีประวัติในการเจ็บป่วยทางระบบทางเดินหายใจ มีประวัติครอบครัวป่วยเป็นหูชั้นกลางอักเสบ มลพิษทางอากาศเนื่องจากฝุ่นควันอาจกระตุ้นให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้นะครับ แล้วก็ปัจจัยจากตัวผู้ป่วยเอง แต่ที่เข้าได้กับผู้ป่วยของเรานะครับ ก็คือประวัติที่มีการเจ็บป่วยในทาง ระบบหายใจก็คือผู้ป่วยเป็นหวัดมาก่อนนะครับ แล้วก็ therapeutic option นะครับ ตามแนวทางการรักษาเนี่ยของหูชั้นกลางอักเสบเนี่ยแบ่งเป็น สอง อันนะครับ ก็คือเพื่อบรรเทาอาการแล้วก็รักษาแบบจำเพาะนะครับ บรรเทาอาการก็คือจะให้ยาลดอาการปวดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกที่ผู้ป่วยเป็นนะครับ ก็คืออย่างเช่นให้พาราไอบูโปรเฟนและนาพร็อกเซนนะครับ แต่ถ้าจำเพาะนะครับก็ต้องถ้าสำหรับ ทั่วไปเราจะให้ยาปฏิชีวนะสัก ห้าถึงสิบ วันนะครับ แล้วก็ยาที่ ใช้แรกๆนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวที่ส่วนใหญ่จะมีในร้านขายยานะครับ คืออะม็อกซิซิลินนะครับ ก็อันนี้เขาจะให้แบบ high dose เลยนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ อ่าแบ่งให้วันละ สองถึงสาม ครั้ง หรือว่า อันนั้นคือในขนาดในเด็กนะครับ แต่ถ้าในผู้ใหญ่เนี่ย เราจะให้แบบ ห้าร้อย มิลลิกรัมกินหนึ่งคูณสามนะครับ หรือถ้าแบบสงสัยเชื้อดื้อยาแล้วอย่างเงี้ย ก็จะให้กินเป็น สอง เม็ดเลย หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับ วันละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ หรือว่าจะให้มาเป็นอะม็อกซิซิลินที่อยู่ในรูปของที่มี clavulanate ในนั้นนะครับ ก็ถ้าในเด็กก็ให้ เป็นอัตราส่วน เจ็ดต่อหนึ่งอะครับ แบ่งให้วันละ สอง ครั้งนะครับ ในผู้ใหญ่ก็ก็ เจ็ดต่อหนึ่ง เหมือนกันครับ ก็คืออ่าจะเป็นโดสของ แปดร้อยอะม็อกซิซิลินอ่ะแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม แล้วก็ clavulanate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ วันละ สอง ครั้ง หรือว่าจะให้เป็นอะม็อกซิซิลิน ห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วก็ clavulanate หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ วันละ สาม ครั้งก็ได้นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ levofloxacin นะครับ คือจริงๆในในตามที่ใช้จริงๆครับ levoflox ส่วนใหญ่จะไม่เลือกนำมาใช้เป็นยาตัวแรกๆในการรักษาครับอ่าแต่ถ้าจะให้ในผู้ใหญ่เนี่ยก็จะให้ครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัมถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม โอ ดี นะครับอ่าแล้วก็จากยาที่เลือก สาม ตัวนั้นนะครับ ก็ได้มาทำการ ไอ แซค นะครับ ที่จะเลือกยา ก็คือ indication ที่ใช้รักษา otitis media ได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าอะม็อกซิซิลินเนี่ยมีการศึกษาใน meta analysis นะครับ ว่าสามารถให้ในระยะเวลาสั้นๆก็ได้นะครับ ห้า วันก็สามารถอ่ากำจัดเชื้อได้แล้วนะครับ ส่วนการศึกษาทางด้านที่เป็น อาร์ ซี ที นะมีการศึกษาทางด้านที่เป็น อาร์ ซี ที ระหว่าง levoflox แล้วก็อะม็อกซิซิลิน clavulanate นะครับ ก็เขาบอกว่ามันสามารถใช้รักษา acute otitis media ได้ทั้งในเด็กแล้วก็เด็กแรกเกิดได้เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่ามันไม่มีการศึกษาในผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ safety นะครับอ่าอะม็อกซิซิลินนะครับก็ทำให้เกิด diarrhea ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะ diarrhea จะเกิดในอะม็อกซิซิลินที่มี clavulanate ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ levofloxacin ก็อาจทำให้เกิดพวก abdominal pain ได้นะครับ ส่วน adherence นะครับ ก็อย่างเหมือนที่พูดไปในตารางแรกเลยนะครับ ว่า amoxicillin เนี่ยสามารถให้แค่ ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ oral ที ไอ ดี พี ซี นะครับ amoxicillin บวก clavulanate S clavulanate นะครับ ก็มี สอง ขนาดด้วยกันนะครับ ก็คือจริงๆต้องเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบ amoxicillin แปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม แล้วก็ clavulanate หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเนี่ยอ่า oral บี ไอ ดี นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น amoxicillin ห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วก็ clavulanate หกสิบสองจุดห้า มิลลิกรัมนะครับ oral ที ไอ ดี นะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็น levofloxacin ก็มีโดส ห้าร้อย และ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ มิลลิกรัม โอ ดี นะครับ พอมาเทียบ cost นะครับ อันนี้เป็นเอามาจากราคากลางนะครับ ก็คืออะม็อกซิซิลินเนี่ยจะตกอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด บาทต่อแคปซูลนะครับ ถ้ารวมต่อ หนึ่ง คอร์สแล้วก็เป็น ยี่สิบห้าจุดห้า บาทต่อคอร์สนะครับอ่าอะม็อกซิซิลินตัว clavulanate นะครับ ที่หามามีราคาของ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมทับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ เป็นราคา เจ็ดจุดหนึ่งสาม บาทต่อเม็ดนะครับ ตกคอร์สหนึ่งก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม บาทนะครับ ส่วนเลโวฟล็อกซาซินนะครับ ห้าร้อย มิลลิกรัม ราคาต่อเม็ดนะครับ ก็คือ แปดสิบแปด บาทต่อเม็ดนะครับ คอร์สหนึ่งก็คือ เก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนที่เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมของเลโวฟล็อกนะครับ ตกเม็ดหนึ่ง สามสิบหก บาทนะครับ รวมคอร์สหนึ่งก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ในตามแนวทางการรักษาของ Acute Otitis Media นะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นช่วงอายุแล้วก็อาการปวดรุนแรงหรือไม่รุนแรงนะครับ ของเราก็อยู่ในตรงกลางเลยครับ ผู้ผู้ป่วยอายุมากกว่า สอง ปีนะครับ มีอาการปวดหูรุนแรงแล้วก็มีไข้นะครับ ก็จะเลือกให้พาราเซตามอลแล้วก็ไอบูโปรเฟนนะครับ แล้วก็ประเมินการดื้อยาแล้วก็อายุน้อยกว่า สอง ปีอะไรพวกนี้ไหม ก็คือผู้ป่วยของเราเนี่ยไม่ใช่นะครับ ไม่มีไม่มีเรื่องพวกนั้นอยู่เลย ก็เลยจะได้เป็นอะม็อกซิซิลินในโดสปกติไปก่อนนะครับ ก็คือ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัม per kilo per day นะครับ ส่วนอันนี้เป็นอ่าเป็น base baseline ข้อมูลของ Cochrane นะครับ เขามีการศึกษาเทียบว่ายาพวกพาราเนี่ยอ่าสามารถพาราแล้วก็ เอ็นเซด หรือว่ายาที่เป็นแบบ combine กันแล้วครับ สามารถลดอาการปวดของ acute otitis media ได้ไหมครับ ก็คืออันนี้เขาดูว่าใน สี่สิบแปด ชั่วโมง คืออันเนี้ยเขาจากที่ดูอะครับก็เหมือนประมาณว่าพาราเนี่ยมันจะดูว่ารักษาอาการปวดได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าพอเนื่องจากจริงๆแล้วอ่ะผู้ป่วยไม่ได้มีแค่อาการปวด เขามีเรื่องของ inflammation ด้วยครับ อันนี้ผมก็เลยเลือกเป็นไอบูโปรเฟนเข้ามาครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผู้ป่วยกินอ่ะก็คือ Tiffy Day ใน Tiffy Day นั้นอ่ะมันมีพาราอยู่แล้วก็ยังแบบไม่สามารถคุมปวดผู้ป่วยได้เลยนะครับ จากแนวทางการรักษานะครับ ก็เลยให้เป็นอะม็อกซิซิลิน ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ per oral ที ไอ ดี นะครับ ให้ผู้ป่วย ห้า วัน แล้วก็ไอบูโปรเฟนนะครับ สี่ร้อย มิลลิกรัม ก็คือให้ผู้ป่วยกินแบบเมื่อเวลาที่เขาปวดเลยนะครับ ค่อยกิน ไม่จำกิน ไม่จำเป็นต้องกินจนหมดนะครับ ส่วนแผนนะครับ ก็คือ Goal of Therapy นะครับ ก็กำกับกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคหูชั้นกลางอักเสบได้นะครับ แล้วก็ผู้ป่วยไม่มีอาการปวดหูหรืออาการปวดหูนะทุเลาลงนะครับ ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ Therapeutic Plan นะครับ ก็เป็น Amoxicillin ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ per oral ที ไอ ดี ห้า วันนะครับ แล้วก็ Ibuprofen สี่ร้อย มิลลิกรัมนะครับ per oral นะครับ หนึ่งคูณสาม พี อาร์ เอ็น นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น efficacy monitoring นะครับ ก็มีสองยา สอง ตัวที่เราให้ไปก็คือ amoxicillin นะครับ outcome ก็คือดูว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ไหมนะครับ ibuprofen ก็คือแก้ปวดลดไข้แล้วก็ลดอาการอักเสบนะครับ พารามิเตอร์ที่เราติดตามก็คืออาการปวดหูและอาการไข้ของผู้ป่วยนะครับ ต้องลดลงอย่างชัดเจนนะครับ frequency นะครับ amoxicillin เนี่ยเราจะติดตามหลังจากให้ยาไปแล้ว สองถึงสาม วันนะครับ แล้วก็ ibuprofen เนี่ยดูทุกวันเลยว่าผู้ป่วยปวดไหมนะครับ ส่วน safety นะครับ amoxi กับ ibuprofen นะครับ amoxi เนี่ยดูเรื่อง diarrhea นะครับที่มีแต่ว่ามันก็น้อยนะครับ ส่วน ibuprofen ก็ดูอาการทาง จี ไอ ทั้งหมดเลยครับ heartburn nausea แล้วก็ flatulence นะครับ ดูทุกวันนะครับ แล้วก็ patient education นะครับ อธิบายภาวะที่ผู้ป่วยเป็น แล้วก็ให้ผู้ป่วยดูแลปฏิบัติตัวรวมถึงสังเกตอาการดังนี้นะครับ ก็ให้ความรู้ผู้ป่วยนะครับว่าโรคผู้ป่วยเป็นเนี่ยมันมีอาการเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงนะครับ แต่ถ้าไม่รักษาเนี่ยก็สามารถเป็นอันตรายได้นะครับ แล้วก็อธิบายถึงวิธีการรับประทานยานะครับ ว่ายาที่ผู้ป่วยกินน่ะมันมีantibiotic อยู่ด้วยนะครับ ก็ต้องแนะนำผู้ป่วยว่าต้องทานยาจนหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แนะนำผู้ป่วยว่าช่วงนี้ก็ห้ามแคะหูห้ามนำวัตถุใดๆแหย่เข้าไปในรูหูนะครับ อาจจะทำให้แก้วหูทะลุได้นะครับ ส่วน Future Plan นะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเราให้ยาไปแล้วที่ตอนแรกบอกว่าอะม็อกซิซิลินติดตาม สองถึงสาม วันนะครับ ถ้าเกิดเราดูผู้ป่วยทานไปแล้ว สอง วัน สาม วันน่ะอาการมันไม่ มันไม่ดู มันไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ก็จะปรับเป็นอ่าอะม็อกซิซิลินที่เป็นแบบเพิ่มโดสขึ้นมาเป็น high dose ก็คือให้เป็นอะม็อกซี่สองเม็ดนะครับ ทานรับประทานครั้งละสองเม็ด สามถึงสี่ ครั้งต่อวันนะครับ หรือว่าให้ให้เป็นพวกกลุ่ม cefuroxime ไปเลยหรือ cefdinir นะครับ หรือว่าอีกอันหนึ่งที่เราจะใช้ก็คืออะม็อกซิซิลินกับ clavulanate นะครับอ่าอ๋อ แล้วถ้าเกิดผู้ป่วยใช้ยาอะม็อกซิซิลินแล้วเกิดอาการแพ้ขึ้นมานะครับ ก็มีสอง สองอันนะครับสองตารางที่เราเห็นก็มีแบบอ่าเป็นที่ไม่ใช่แบบ type one นะครับ ก็จะให้เป็น cefditoren นะครับ หรือ levofloxacin นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ type one ก็จะให้เป็นอะซิโทรไมซินแล้วก็ clarithromycin หรือว่า levoflox ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น reference ที่เอามาใช้ในการทำครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ เพื่อนๆและอาจารย์มีข้อสอบถามไหมครับ
เอาเพื่อก่อนนะ
จดแป๊บครับ
ขอดูเรื่องการแพ้เพนิซิลลินเมื่อกี้ได้ไหมครับ
เรื่อง ครับ
ก็คือแบบว่าถ้าไม่ใช่ type one ก็คือไม่เกี่ยวข้องคือเราสามารถใช้กลุ่ม cephalosporin ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อืม แล้วคำว่า แล้วคำว่าแพ้คือได้กำหนดแบบระดับไหมว่าถ้าสมมติว่าเป็นแค่ เอ็ม พี rash หรือว่าเป็น urticaria ก็
ใช่ โอเคถ้าถ้า เอ็ม พี Rash Urticaria มันจัดเป็น Type ทูแล้ว
อืม
อืม
ก็คือจะเป็นข้างล่าง เอ้ย ข้างบน ข้างล่างครับ
จริงๆ เอ็นเซดเราเลือกตัวไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
เอนเซด จริงๆเราบอกว่าจริงๆ เอนเซด ที่เลือกในเนี้ยครับในในที่ไปดูของ Cochrane เขาจะใช้ไอบูโปรเฟนก่อน
อืม
มันออกฤทธิ์เร็วกว่า
สำหรับโรคนี้เหรอคะ
มันออกฤทธิ์เร็วกว่าใช่ โรคนี้โรคนี้โรคนี้
อืม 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 เนี่ย ว่าอันนี้ก็คือเลือกจ่ายหนึ่งคูณสามใช่ไหมคะแต่ที่ เราก็จ่ายสองคูณสองก็ได้ใช่ไหมที่ประสิทธิภาพเท่ากัน
ใช่ คือถ้าถ้าจ่ายเป็นสองคูณสองมันจะเพิ่มคอร์สให้ผู้ป่วยมากกว่าก็เลย กินหนึ่งคูณสามเพราะว่าโดสหนึ่งคูณสามกับสองคูณสองมันสามารถรักษาได้เหมือนกัน ครับ
โอเคค่ะ
ถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าเคสเนี้ยเขาบอกว่าเขาป่วยเขาก่อนหน้านี้เขาป่วยเป็นหวัดมาก่อนเนาะเขาก็กินยามาแล้วเงี้ยเออแล้วพอมารอบนี้ปวดหูอีกเนี่ยแล้วอยู่ดีๆผู้ป่วยบอกว่าไม่อยากกินแล้วอะขอเป็นยาหยอดอะเราให้เรามีความคิดเห็นว่ายังไง
หยอดหูใช่ไหมครับ
อืม มันมีนะ
นั่นสิ
<laughs> หมายถึงไม่หมายถึงว่ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นจริงคนไข้มาบอกว่าโอ้ยกินยาแก้หวัดมาเป็นอาทิตย์แล้วอะ
อืม
แล้วยังจะต้องมากินยาอีกชุดหนึ่งเหรอ
อืม
ขอเป็นยาหยอดได้ไหมอะ
คือเหมือนที่ใน แนวทางการรักษาครับเขาจะเลือกเป็นยากินก่อน
อืม
ยาหยอดหูเป็นแบบให้ร่วมเฉยๆไม่ได้ให้ยาหยอดหูอย่างเดียว
อืม อืม
ที่มีที่มีส่วนยาฆ่าเชื้อ
อืม อืม แล้วในกรณีเนี้ยถ้าเป็นเราเนี้ยเออถ้าสมมติว่าคนไข้เขาบอกว่าโอ้ไม่อยากกินแล้วอะ เราจะแนะนำว่าไงดี
ก็ผมก็ต้องดูคนไข้ก่อนว่าคนไข้มีความแบบรุนแรงแค่ไหนไม่ใช่อาการนะ ลักษณะทั่วไปว่าแบบเขาเขาเป็นคนไม่ยอมคนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอ่ะถ้าเขาแบบดูเป็นคนไม่ยอม
หมายถึงว่า aggressive หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่แล้วอย่างอ่ะอย่างอย่างอย่างที่อย่างที่เราเห็นพี่เขาเป็นยังไง
พี่ พี่เขาเป็นคนจะเลือกจากราคาก่อน ไม่ไม่อยากดูจากการที่วันแรกที่มาซื้อยาแล้วเลือกซื้อจากทิฟฟี่
อ่า อืม
เขาเหมือนเป็นคนคิดวิเคราะห์แล้วว่าเนี่ยกูรักษาตัวเองได้หรือเปล่าประมาณนี้
อืม อืม
เพราะว่าวันที่เขามาขอ
ไม่แต่ยาหยอดหูก็ถูกกว่า antibiotic หนึ่งคอร์สเลยนะ
อืม ประสิทธิภาพ
เออ
เรื่องประสิทธิภาพ
แต่ประสิทธิภาพมันก็ไม่เหมาะสมอ่ะผมก็อาจจะแบบแนะนำเขาแบบ ว่าถ้าตามแนวทางการรักษาแล้วอ่ะ
อืม
แนะนำเขาก่อนอ่ะถ้าเขาไม่เอาก็
อืม
ก็ตามเขา
อืม
แค่แนะนำได้แค่แนะนำ
อืม ได้แค่นั้นนะ
เราจะไปอันนี้เขาไม่ได้
ถ้าเกิด follow up แล้ว ไม่หาย
นี่แหละถ้าไม่หายที่ให้ม็อกซี่ไปแล้วใช่ไหมครับ
เออ
ก็คือจะมาที่ อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ต้องย้อนกลับไป
อีกสไลด์หนึ่ง
กดกลับอ่ะกลับ
เรายังสามารถรักษาที่ร้านยาเราต่อได้
อืม
ยังไม่ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับเราก็ ให้
ระหว่างระหว่างเพิ่มโดส amoxi หรือว่ากินเป็นพวก ไอตัว amoxiclav กับสวิตช์เปลี่ยนกลุ่มไปเลย เรามีความคิดเห็นว่าไงบ้าง ในความคิดเห็นของเราอะนะ
โอเคครับ ก็ถ้า ถ้ากินแล้วไม่หายใช่ไหมครับ
อืม
ผมว่าเพิ่ม amoxiclav ดีกว่า
เพราะ
ก่อนที่จะสวิตช์
เออเพราะ
ก็ เหมือน ถ้าเชื้อดื้อยามันมีแค่กลุ่มของมันนะครับ
อืม หมายถึงว่า
ถ้ามันใช้ตัว amoxiclav ก็ก็ใช้ได้
อืม
เพราะว่าถ้าพวกเป็น cefixime เนี้ยราคามันน่าจะดูสูงกว่า ไอ cefuroxime
ไม่มันมันใช้อย่างอื่นได้เปล่านอกจาก cef อะนอกจาก fluoroquinolone quinolone
ก็ levoflox อีก
อ่าถ้าอ้าวถ้าถ้าเราไม่เอา fluoroquinolone ล่ะ
อ๋อมีนี้อีกอันหนึ่ง clindamycin
อ่า ก็มี
นี่ก็ใช้ได้
อืม
แต่เหมือน clinda มันต้องกินคอร์สหนึ่งมันกินสิบถึงสิบสี่วันนะ
อืมลาซิโทอ่ะ
ใช่ อะซิโทอะซิโทอ่ะให้ห้า
อ่าฮะ
ใช่มันสามถึงห้าครับแต่ว่าในนั้นเขาบอกว่าห้าจะดีกว่า
อืม
อะซิโทก็ได้ อืมก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น macrolide ก็ได้
อืม เพราะสมัยก่อนอะถ้าจำไม่ผิด น่าจะเริ่มสตาร์ทที่อะซิโท
ใช่ใช่เริ่มสตาร์ทที่อะซิโท
เออ
แต่เขาแบบเหมือนว่าสงวนยาพวกนี้ไว้ใช้ รักษาไอ ไอ น้ำที่ปอดบวมอะที่ว่าแล้ว
ยูโมเนียมอ่ะ
นิวโมเนีย
จริง
ก็เลยไม่อยากไม่อยากมาเริ่มใช้ในรักษาพวกนี้
อืม
ไม่มีละ เอาได้
ครับขอบ